สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องค่ะ สบายดี ตอนสายค่ะ เป็นตอนเช้าแล้วค่ะ ตอนบ่ายแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้กับบ่าวเอื้อกับเจ้คำเพิ่นได้มาหา ก็เลยมาเอาของฝากค่ะ แต่บ่อยากให้เอาของฝากอย่างเดียวค่ะ ต้องมาหาหน่อไม้กลับบ้านด้วยค่ะ ก็เลยพาเจ้พาเพิ่นมาบุป่า ว้าย ป่าหน่อไม้หกบัดนี้เจ้า แต่หน่อไม้เนี่ยบ่อึด
แล้วค่ะ เต็มตาแล้ว
เออ แต่หน่อไม้เนี่ยบ่อึด เอาดอนเดียวก็พอแล้ว เอาบ่กี่กอก็พอแล้ว เพราะหน่อไม้มันหลายยามนี้นะ หาง่ายพี่น้อง เพราะว่าบ้านพอลล่าน่ะหน่อไม้เนี่ยบ่อึด มีสู่หน่อไม้ มีสู่สายพันธุ์ มีหน่อไม้ไร่ หน่อไม้บง หน่อไม้กะสะ หน่อไม้โจด หน่อไม้ไผ่ มีเบิด ทางนั้นกำลัง
เกือบหน่อไม้สลดใส่
ทางนั้นกำลังเริ่มเกาะหน่อไม้แล้วพี่น้อง
เกือบนี่ เกือบนี่
เบิ่งแหน่หน่อไม้นะพี่น้อง เจ้าเบิ่งได้อยู่ข้างเทิงนะ
พญาอยู่นี่
สี่สปลาบอยู่กอหนึ่งอะกัน ก็ได้เป็นกระสอบ ดึก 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 ดึก
นี่ก็กอขอด
ดึก พวด ต้องเกาะแห้งๆ เนาะ มันจังแบบว่ามันจังสิเด่นกระเด็นออกมาข้างนอกเนาะ คันซั่นมันกระเด็นลงกอแล้วก็เอายาก
นี่มันคันกอเฮามันอัน
แม่น
มันกระปุกกระปั๊มเลยดิ
ไม่คันเกาะก็ตัดบ่ละเอียด นี่
มาสิลูก
สวย
ไปใกล้หลายก็ดี
หน่อไม้นะงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ จะเห็นบ่หน่อไม้นะ แต่สีสปลาบอยู่ โพดโพ
หลายหลาย อ่ะ หน่อไม้
เอาดอนเดียวเด็กกะส่ำสิเอาเมือล่ะพี่น้องเอ้ย อันที่เต็มกระต่าเด็กกะเกาะเดียวนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เกาะเดียวนะคะ ที่เต็มกระต่าเด็กกะบ่ได้ไปฮอดไสอยู่
เป็นก็ได้เลย เป็นก็ได้เลย
บ้านนาน่ะเป็นบ้านป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อยู่ใกล้อันคลอง
มันใกล้ห้วย มีห้วยแล้วมันก็ใกล้คลองหั่นนะ นี่ ใครดอกบ่าวเอื้อเพิ่นหากินเก่ง
พอได้อยู่กิน
เฮากะเป็นเจ้าภาพบ้าน เฮากะพามาซื่อๆ หากะหาเองค่ะ บ่ได้หาให้ค่ะ
อยากได้ก็หาเอา
อยากได้ก็หาเอา กะพามาซื่อๆ ค่ะ หาเอาโลดค่ะ ป๊า มันสูกับเปียดเกาะ ผู้เลาะไปได้ผู้แห่งหลาย แล้วเลาะออกไปพุ้น มันมีอยู่สุดห้วยนั่นน่ะไม้นะ
มันรู้สึกว่ามันจะเริ่มลายเลยนะเจ๊ เอาส่ำใด
เอาส่ำพอกิน แม่น มันจักสิบ่เมื่อย มาแป๊บเดียวแล้วก็เมือโลด หั่นเด้ หากะมาฮอดได้เต็มกะต่าแหละ ทั้งแกงทั้งซุปนะก็เหลือแหละ
ความสิกินแล้วส่ำนี้
แม่น เอาไปเผื่อลูกน้องนำ ลูกน้องหลาย
14 คน 15 คนได้บัดนี้ งานมันบ่
ออเดอร์หลายบ่ช่วงนี้
มันออเดอร์หลาย มื้อน่ะเฮ็ดฮอดเที่ยงคืน งาน 1,200 แพ็ค
ป๊า ดึกเคยดึก กระตุดมันหลายกระถางออกติ
เดี๋ยวๆ มด อันนี้ มดยังวะ งามบ่
หน่อไม้
ป๊าด มันสูงโพด
หาบ่อนต่ำติ
เดี๋ยวๆ เดี๋ยว
อยู่พี้สะ
สะอ่อนเด้พี่
อยู่พี้สะ ใส่
นี่ จักบาทสักได้บ่ได้บ่ ใหญ่หลายก็บ่เอาเด้อพี่น้อง ใหญ่หลายเด้อ
ใหญ่หลายก็บ่เอาเด้อ เขาสิให้ เขาเอาไว้เฮ็ดทำไม เขาเอาไว้เฮ็ดไอ้ตอกข้าว
จังว่าไปแล้ว
อันนี้เอาต่ำนะ
ก็ได้ตัวต่ำ
ต่ำก็อยู่ฝั่งพุ้น
เนาะ เอาไป เอากอไม้บ่ได้อึด
เอาลงมาเลย เอาลงมาอันหนึ่งนี่ อันนี้นี่
อันนี้
เออ งามๆ นี่ เอาลงมา
ชัวร์บ่ติ
พวดโลด พวด สิลกให้เจ้าอยู่บ่ <laughs> มันสูงโพด บ่ลกให้เจ้าแล้ว
อุ้ย
โอ้ ไม้ขัดเกาะหักซะ มันใหญ่โพดเฮ้ย เปลี่ยน เปลี่ยน
บ่ถึงนี่ครับ มันถึงว่า
แม่น บ่อนอ่อนบ่ถึง ถึงแต่บ่อนแก่มัน
สักบาท ลองมือกัน ได้ก็ได้ บ่ได้ก็คือบ่ได้
บ่ได้ มันใหญ่โพด
โอ้ย สะอ่อนเด้ ใหญ่เฮ็ดอุดหลูดอยู่
เปลี่ยนบ่อน เปลี่ยนบ่อน โพดโพบ่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอาแค่ดอนเดียวส่ำนี่แหละ ประมาณห้าหกกอ 10 กอแหละ
เห็ดหยังอันนี้
แต่จริงๆ แล้วบ้านมีสุดทางสุดเขต
มันเป็นเห็ดปวกบ่
เห็ดผีเบื่อปะ เห็ดพิษ
เห็ดเบื่อ เบื่อ เห็ดเบื่อ เอาก้อนนี้มึงกันนะ
ไปต่อ ไปต่อ หมุน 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 หมุนเกาะหน่อไม้เมือแกง
ระแวงอยู่ได้ เวลาไปเข้าป่านะ ย่านต่อ
อ๋อ ย่านหมอแตน
หมอต่อทำหมอแตน เขาสิแล่นหายกะกะเขาได้ขอกันนะ
ยืด เออ แหนงน้อยเหมาะกับการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ส่วนแหนงใหญ่ก็เหมาะกับการเผาแล้ว
เอาบ่ ฮะ เอาบ่
แหนงน้อยเหมาะกับการแกง ได้อยู่บ่
เดี๋ยวทำไงบ่ บ่หาย เจ้าของมันก็มานำอยู่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เออ สิกระเด็นมาทางใด โอ้ ป้า
พอ พอ อันเดียวพอ
อันเดียวพอแกงแล้ว ยังหลายแท้ ป้า
เดี๋ยวคือคืนนี่พี่น้อง
โพดโพพี่น้องเอ้ย งามแท้ๆ ด้วงก็บ่ได้เป็นนะคะ
เชี่ย
ป้า ความงามของหน่อไม้
บ่พอละบ่
พอยัง
เบิ่งนี่หน่อไม้นี่สูงส่ำเจ้าเลยนี่
พอยัง
เพียงเอิกเลยนี่
ป้า ป้องมากระสอบเอา
ออกกระสอบ กระสอบนี่
อ่ะ หมุนๆ ค่ะ คนบ้านป่ามาหมุนกอหน่อไม้ค่ะ
นี่ได้เลยเด้
บ้านนาห้วยปังบ่มีกอหน่อไม้หลายปานนี้นะคะ
บ่แล้ว
เออ เอามาให้เอามาล้างน้ำ มันเหนียวสิได้
คันอำมาลามา มันอยากเอาเป็นกระสอบพอแล้ว มันเห็นแนวนี้นะ <laughs> บ่ได้อยากเอาดอยจักดี เอาเป็นกระสอบพอแล้ว ได้อยู่
กูได้มันสูงโพด
แหนงน้อยนะเอาไปแกงเนาะ
สูงอีหลี สูงอีหลี
นี่แหละครับพี่น้อง เต็มกระต่าเลย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหลายบ่หรือเพิ่นสิเอาส่ำนี้ สิเอาแต่พอแกงก็พอบ่ แต่ก็เอา สิเอาหลายก็เอาเป็นกระต่า เอาเป็นกระสอบ
บ่ได้ บ่ได้แบกขึ้นไปได้
บ่ได้แบกแล้วไปได้
เป็นกระสอบนี่บ่แบกเลยค่ะ
โอ้ ก็คือหอมเห็ดปวกเด้
เห็ดปวกมันออกก็ได้
มันคือสิดังดีแท้
คือจังว่านั่นละ
หอมหน่อไม้ก็ว่าหอมเห็ดปวกบ่เจ้า
บ่
มาปสิดวงนี้ได้เห็ดปวกมาแกงซะเนาะ
ดวงดี
โอ้ย อยู่บ้านข่อยเด้
แต่จริงๆมันก็บ่ได้หกใด เพราะว่ามันก็เป็นกอหน่อไม้ กอหน่อไม้บ่ได้หก ถ้าเป็นสมัยก่อนที่บ่ทันได้มีเขื่อน บ่ทันได้มีหยังนะ ท่วมได้แถวนี้นะ
ท่วมบ่
ท่วม สมัยสมัยเป็นเด็กน้อยนี่พายเฮือเอาได้ พายเฮือหาหน่อไม้นะ ม่วนคือหยังนี่ พายเฮือไปแล้วก็เกาะเอา เกาะเอา เกาะเอาโลด แต่ซุมื้อมันบ่ท่วมแล้ว เขาเฮ็ดเขื่อนหลาย แถวเดียวเป็นเลิงน้ำเบิดเลย แถวเดียวพากันมาเล่นน้ำ แล้วก็มาพายเฮือเอาหมากพริกพวน พายเฮือเอาหน่อไม้ เจ๊คำเพิ่นว่าพอแล้ว เพิ่นอยากเมือแล้วเพิ่นว่า เอาบ่หลายดอก แต่คันเจออำมาลามานี่ คันบ่กระสอบนี่นางบ่ยอมนะคะ เพราะมันหลายแหละ เฮาเข้ามาก็แค่จุดเดียวเองพี่น้องเด้ ส่ำนี้นะ เฮาก็พอแล้วเด้ เพราะยามนี้มันยามหน่อไม้บ่อึด
ยังบ่ใส่อยู่
เอ้า มันบ่ได้มี เบิดส่ำนี้แหละ
เอาอีกซะ
ไปเอาทางไหนอีก เมื่อยแล้ว
ก็แถวนี้แหละ
ป้าด หน่อไม้บ่ได้อึด จักสิถามไปเอาทางใดอีก
เนาะ พอละ
เพิ่นเมื่อย
กระสอบยังบ่ได้ใส่จักหน่อเลย
เพิ่นเมื่อย เพิ่นว่าพอแล้ว เพิ่นว่า ขนาดไปบ่ได้ฮอดไสเด้ เอื้อหาก็เข้ามาดอนเดียวนี่เมื่อยว่าซั่น <laughs> เพิ่นเลยอยากพอแล้ว เหือดสดๆๆๆอยู่ ย่างเลาะลงไปทางพุ้นแล้ว คันสิเอาอีกก็ได้
แล้วทางเขาสิออกมานี่บ่
เออ ออกนี่ก็ได้ ทะลุนี่ก็ได้
แม่น ไป ไปเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาอีกก่อน
เอาอีกก่อน บ่ยังบ่พอบ่
ยังบ่พอกิน
เพื่อปอกเพื่อหยังเนาะ
แกงนะ พอดีตัวนั้น
เข้าป่าแต่ว่า
ป่ายังเนาะ หน่อไม้
เออ เข้าเลยก็ได้
ไป
เข้าได้สู่ทางนั่นแหละ พอแกงแล้วจ้ะ พอแกงแล้วก็สิเมือนะคะ มาแป๊บเดียวค่ะ บ่ต้องหายากค่ะ หน่อไม้บ้านนี้ ไป <laughs> จะเอาไปเผา เทลงรถ จะไว้พลัง ปะ สับสิแกง
แกงพอแล้ว
แกงกินเบิดโรงงาน
เอากระตาใส่น้ำนี่ แบกได้บัดนี้ได้
แบกเมือค่ะ ปะ
ไป คนป่า
เมือกระตาอะ
คนป่าคนดง เผาแต่ป่า
มาก็บ่ได้เสียเที่ยว
หาแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มาก็ได้หน่อไม้มาแกง
เออ มายามใดก็เอายามนั้นอยู่เท่านี้นะ ฝนฟ้าก็เป็นตาตกอยู่นะ อ้าว เห็ดบ่จักจิ
ฮะ
อ้าว เห็ดบ่จัก
แม่น อ้าว ฝนสิตกกะติ
ฝนกับฝน มันปกติมันก็บ่เห็นอ้าว
เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่อยู่พุ้นอะ
ตก
อยู่พี้รู้สึกว่าจะตกหน่อยๆ เด้มืดฟ้ามัวฝนมาอีกแล้ว
นี่คือคนที่ไปขอข้าวจังได๋ก็บ่รู้
ขอข้าวบุกข้าวเบือได้ทอด พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย ไปสิได้เมือแล้วนะคะ มื้อแลงก็สิถืกรางวัลที่ 1 ค่ะ
อ้าว ฮะ ออกแล้วปะจ๊ะ
ยัง
3 โมง
เออ ถ้าเอารถ 3 ล้าน เพิ่นถึงรางวัลที่ 1 สิให้แท้
อ้าว ก็สิให้หลายแท้บัดนี้
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
ว่า เจ้า แต่จับละ
เจ้าบ่นไว้กับเฮาแล้ว
ฮะ
เจ้าบ่นไว้กับเฮาแล้ว
เจ้าบ่นเลยเด้ เจ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดหยัง
เออ เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เจ้าลืมเลยติ
เดี๋ยวจ้ะ
นั่นเด้
ตีลังกา
ตีลังกาหอบบ้าน
ข้อยก็สิใส่ชุดบิกินี่รำหอบบ้านบ่ ฝันพี่น้องเอ้ย ฝัน
ฝัน ฝัน
ไปมุกดาหารเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นฝากซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นก็เลยฝันว่าจะได้ลอตเตอรี่ แต่ส่วนใหญ่คนถือลอตเตอรี่เนี่ยมักฝากคนซื้อเลยมักถืกได้
แม่นแหละ ข่อยแหละ ดวงกับดวงข่อย
จักว่าข่อยสิถืกบ่จักนะ
แล้วเจ้าก็จะได้ใส่สูทบิกินี่ตีลังกาอ้อมหมู่บ้าน
เด้อ สัตว์สิบ่ได้บ้านริมโขงบัดนี้บ่
3 วันนะ
เขาคือสิซ่าเนาะ เขาจะว่าอีนี่เป็นบ้าบ่ เดี๋ยวจะว่า
ซื้อลอตเตอรี่มาให้อัน
สิว่าอีหยังถืกเลขสามตัวบ่ได้ แต่ข่อยกรี๊ดแล่นแถวนี้ เขาเจ้าตกใจเบิดแถวนี้
เออ 10 บาทนะ
บ่ ก่อนหน้านั้นได้ถืก 30 บาท ได้ 19,000 แล้ว กรี๊ดเขาเจ้าว่าซั่น โอ้ย เป็นอีหยัง เป็นอีหยัง เขาตกใจจนเสียได้ถืกเลข
ถืกเลขแล้วเขาก็บ่เคยถืกคือกัน โดนๆ มาถืกเทื่อนึงก็ดีใจแล้วเนาะ
เอาสิเว้าให้ฟัง
โดนแล้วบ่ได้ซื้ออันลอตเตอรี่
บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อตอนนั้นเนาะ ไปลงกรุงเทพฯแหละบ่สบาย ข่อยเป็นคนจิตอ่อนอะเด้ คือเล่าให้ฟังบ่สบายเลย เป็นจั่งใดก็บ่เซา บ่ได้บ่เซาแล้ว บัดนี้หมอธรรมเพิ่นเสี่ยงให้เบิ่งอันนี้ เขาบอกว่าแม่ไปอยู่นำแม่ผู้ตายนั่นแหละ ผีกับคนอยู่นำกันบ่ได้ แล้วให้จุดธูปแต่งผ้าหวานบอกเพิ่นนะ แล้วก็จุดธูปแต่งผ้าหวานบอก คันว่าสิมาเฮ็ดให้ลูกให้เต้าบ่สบายได้ มาบอกเลขนะแม่ ว่าซั่น หากบ่ได้เคยซื้อเลขได้ บัดนี้เพิ่นก็ฝันบัดนี้ ก็เลยไปซื้อเลข ไปซื้อลอตเตอรี่ 97 ถืกแล้วก็ซื้อเลขเป็นบัดนี้ เท่าซุมื้อนี้
เป็นย้อนไผ เป็นย้อนไผ
เป็นย้อนไผบัดนี้ เป็นย้อนเจ้าของหรือ
เจ้าของและถืกแล้วมันหยาม ไป สิเมือเลยแต่ว่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวันที่ 15 หรือเปล่าคะ สวัสดีจ้า
วันนี้จะอาจสิไปทางไหนกับพ่อกันทางไหนคือเก่านั่นล่ะ
แม่น มันได้เที่ยวดูอยู่ดอก คนมันอยู่บ้านบ่เป็น มันไปเรื่อยๆ อยู่บ้านแล้วมันก็เป็นจิตประสาท มันเป็นโรคไบโพล่า
เออ
อันนี้เราก็อยู่ผู้เดียวโดดๆไปได้แล้ว
ที่ 15
คิดไปทั่วไปทีป
ที่ 15
ที่ 15 เป็นการแห่พระอีกคือเก่าอยู่บ้าน
แม่น พี่น้องเอ้ย บุญอีกแล้ว
อีกแล้ว
สององค์บ่
สององค์
องค์ใหญ่บ่
ซ้ำเฮานี่ พระอิหยังก็พระโมคคัลลากับพระสารีบุตรเพิ่นเด้
อ๋อ เอามาตั้งใต้เป็นอันนี้เนาะ ใกล้ไอ้องค์พระพุทธชินราช
แม่น
เลิศ วัดป่านาหนองผือ อีหยังก็ได้ อีหยังก็ได้ เหลือแต่วัดบ้านเวิร์ดคูนนะคะ ปีหน้าจะจัดงานยิ่งใหญ่นะคะ
อะไรคะ
จะยกยอดโซฟาปีหน้า จะเอาก่อนหมู่พร้อม
อยู่โซฟาอีหยัง
โซฟาประตูโขงอันได้เห็นแล้วแต่ดนแล้ว
เออ ยังบ่ได้ยก
ยัง
เฮาก็ยังบ่ได้เห็นอยู่ว่าเถาะ
ปีหน้าน่าสิจัดเต็ม น่าจะรถแห่มา
จักมื้อจ๊ะ
สองมื้อ
โอ้ละ
มื้อแรกแห่
เออ
มื้อสองบุญ มื้อแรกแห่ฮอบบ้าน
คุณน่ะ
มื้อสองยังเป็นบุญ
เฮาสิมาแต่มื้อแห่
บ่แล้วข่อยก็สิบ่เชิญ
เลยเด้
บ่แล้วข่อยก็สิบ่เชิญมื้อแห่ ข่อยสิเชิญมื้อบุญโลดแล้ว พอก็เชิญมื้อแห่ ข่อยก็สิบ่ไหวแล้วเลี้ยงหมู่
บ่แล้ว ข่อยสิมาแห่เลย บ่ได้มากิน
เอาลงคลิปข่อยก็มาโลดแล้ว เจ้าสิบ่ลงคลิปบ่
ข่อยกับพระเจ้าข่อยก็สิต้มไก่สู่กินแล้วก็พอ
อย่า ข่อยสิมาแห่ ให้น้ำข่อยกินซื่อๆก็ได้ดอก
แม่น
กินเหล้ากิน
ปะปะ โอเคค่ะพี่น้อง ก็ฝากไว้จะกล่าวไว้สวัสดีละจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีครับผู้ใดมีคนมาเยี่ยมยามถึงเฮือนถึงซานค่ะ
มาเอาของฝากจาก
ของฝาก
ของฝากก็ได้สองอย่างมา
ลอตเตอรี่กับ
บ่แม่น เฮาจะว่าลอตเตอรี่ เฮาว่าบ่โชคลาภ
เออ โชคลาภ
เงินเฮง เงินเฮง เอาสามโตก็พอแล้ว
แม่น
โอเคค่ะ โอ้ย หกโต
เจ้าบนไว้แล้ว เอาตามที่เจ้าบนไว้ซะ
ข้อยสิบ่ได้ลำฮอบบ้าน ข้อยสิบ่ตื่นอกตื่นตาบ่
3 ล้าน
เอาแล้วสุดไปกินนี่
เงินตั้ง 3 ล้าน
3 ล้านบาทนะ แม่ 3 ล้านกีบนะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องสบายดีจ้า เว้าดัวหัวม่วน